สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทรลพบุรี ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พวกเขาทั้งสองคน เป็นนักเรียนโรงเรียนประจำ นักเรียนโรงเรียนประจำ ก็คือเด็กนักเรียนที่อยู่หอพัก ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบวินัยของโรงเรียน เริ่มต้นง่ายๆ จากการตื่นนอนให้ตรงเวลา การแต่งกายให้เรียบร้อย และเคารพต่อพ่อแม่และครูอาจารย์ นี่คือพระราชานุสาวรีย์ของสมเด็จย่า ที่เคารพรักของพวกเราชาวหลานย่า สร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โรงเรียนของเรามุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สู่ความเป็นเลิศ ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยี แต่เดี๋ยวก่อน เท่านั้นยังไม่พอ ด้านคุณธรรม จริยธรรม เราก็ยังเน้นอีก สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน เอื้อต่อการเรียนรู้ มีห้องเรียนสะอาด ห้องปฏิบัติการเฉพาะวิชา มีห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้ สื่อที่หลากหลาย ความถึงพร้อมด้านการจัดการศึกษา ทำให้ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย
ที่แห่งนี้เป็นที่ปลูกฝังระเบียบวินัย
ที่แห่งนี้ฝึกการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม
ที่แห่งนี้พร้อมด้วยแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย
ทำให้เกิดทักษะด้านวิชาการและวิชาชีวิต
ที่แห่งนี้เป็นห้องเรียนพิเศษ
สำหรับผู้มีศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี
ที่แห่งนี้ทำให้เราเรียนรู้ได้ตลอดเวลา
ทั้งได้ค้นคว้า ได้ค้นพบ ตัวของเราเอง
ที่แห่งนี้ส่งเสริมความสามารถด้านเทคโนโลยีและหุ่นยนต์
เพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกอนาคต
ที่แห่งนี้ส่งเสริมและฝึกฝนสมรรถภาพ
ให้สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ
ที่แห่งนี้ช่วยปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม
ส่งผลให้โรงเรียนของเราได้รับรางวัลพิธีพุทธพระราชทาน
ที่แห่งนี้คือพระราชานุสาวรีย์ของสมเด็จย่า
พระราชปณิธานของท่านทำให้เราเป็นคนดี ตอนนี้พวกเราได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือยัง